สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูเรื่องการงานและการเงินนะครับ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม ของชาวราศีเมษ สิงห์ ธนู ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็น 2 ช่วงเนาะ ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 16 ถึง 23 มกราคม ช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 มกราคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกก่อนเนาะ 16 ถึง 23 มกราคม การงานและการเงินเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ส่วนของการงานก่อนละกัน ชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างเอ่ย การงานในช่วงนี้นะจะติดต่ออะไรทำอะไรแต่ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับ จะได้รับ ชื่อเสียงได้รับโอกาสดีๆเข้ามาแต่ว่าทันหัน แต่บางครั้งบางคราเนี่ยไอ้การที่คุณแบบว่า ตั้งใจทำงานมากเกินไประวังว่าทางเจ้านายหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้มอบหมายงานเพิ่มเติมมา ซึ่งคุณก็ไม่อยากได้หรอก หรือว่าคุณแบบดูแบบ take care ลูกค้าดีลูกค้าจะมาถามนู่นถามนี่เยอะกว่าปกติ ซึ่งคุณก็รำคาญ <laughs> มีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จดี แล้วก็ คนรอบๆตัวก็มองคุณในเรื่องการงานค่อนข้างดี แต่คุณจะเบื่อนะ ถึงจะดียังไงแต่คุณในใจคุณจะไม่ค่อยชอบคุณจะเบื่อ ช่วงนี้มีความเบื่องานเกิดขึ้นในช่วงหลังๆด้วยซ้ำนะครับ แล้วการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ 16 ถึง 23 มกราคม การเงินก็รู้สึกอยากใช้เงินแบบประหยัดนิดนึง เพราะกลัวว่า เงินจะไม่พอใช้ แล้วอย่างหนึ่งอยากเก็บเงินเพื่อทำอะไรบางอย่าง นะครับ คาดหวังไว้ว่าอยากเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ บางท่านนะ อยากเอาเงินไปทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมในอนาคตเกิดขึ้น ซึ่งคุณก็รู้สึกว่า อยากทำอะไรให้มีความมั่นคงใน อนาคตอ่ะ ฉันควรจะค่อนข้างใช้เงินอย่างรู้คุณค่า แล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากใช้เงินสิ้นเปลืองจนเกินไปนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะเป็นยังไงบ้าง มาดูช่วง2เนาะ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 มกราคมเป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานช่วงนี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาะทำอะไรก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จดีแหละนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเชื่อถือเจ้านายให้ความเชื่อถือลูกค้านิยมชมชอบนะครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณจะโดนคนรอบตัวเรื่องมากใส่ค่อนข้างเยอะซึ่งคุณจะเบื่อถ้าโดนเรื่องมากใส่คุณจะเบื่อมากๆเลยนะครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ไหมก็ทำอะไรไม่ได้เนาะได้แต่เงียบๆไปการงานก็ถือว่ายังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าคุณจะมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นบ้างในบางครั้งบางจังหวะ แล้วการเงินล่ะ16 24-31 มกราคม การเงินช่วงนี้รู้สึกว่า อยากเซฟเงินอยากประหยัดเงินมากๆเลยนะเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันรู้คุณค่าของเงินมากเป็นพิเศษแล้วคุณจะใช้เงินอย่างค่อนข้างประหยัดแล้วก็รู้คุณค่าเกิดขึ้นซึ่งคุณมีการคาดหวังว่าเอาเงินเนี่ยจะไปใช้ประโยชน์ในอนาคตไปลงทุนทำนู่นทำนี่หรือทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งคุณกลัวคุณพยายามเก็บเงินให้ได้ตามนั้นอยู่เพราะคุณกลัวว่า กลัวจะไม่พอกลัวว่ามันจะไม่เป็นตามที่คาดหวังแล้วคุณจะไม่ค่อนข้างประหยัดเงินมากๆในช่วงนี้ ก็จบการดูเรื่องการค้าและการเงินของชาวราศี เมษไว้แค่นี้นะครับชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีสิงห์นะครับ มาดูการงานและการเงิน ของชาวราศีสิงห์นะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วงแรกในคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 มกราคมช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 มกราคมนะครับ เดี๋ยวมาดู 16 ถึง 23 ก่อนเนาะ 16 ถึง 23 มกราคมชาว สิงห์เป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานก่อนละ การงานเนี่ยค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยเนาะช่วงนี้เสนอไอเดียอะไรไปทำอะไรไปเนี่ยคนไม่ค่อยเห็นคุณค่าคุณแต่เพียงแต่ว่าต้องรอจังหวะนิดนึงนะ มันจะเหมือนแรกๆเขาจะไม่เห็นคุณค่าหรอกแต่หลังๆมาเขาจะเริ่มแบบเชื่อมือคุณมากขึ้นเชื่อว่าเอ้ยไอเดียคุณเจ๋งดีนะสิ่งที่คุณเตือนไปนี่คือสิ่งที่ถูกนะฉันคุณรอจังหวะนิดนึงเนาะความสำเร็จรออยู่นะครับไอชื่อเสียงความสำเร็จการงานที่คุณตั้งใจทำไว้เนี่ย ช่วงปลายๆจะค่อนข้างได้ผลตอบรับได้ค่อนดีแต่ระวังนิดนึงเนาะ ระวังว่าจะโดนคนอะไรล่ะ ระวังจะโดนคนตัดหน้าครับเรียกว่าอะไรคนหมั่นไส้อาจจะมาหักงานคุณหักหน้าคุณเกิดขึ้นเหมือนคุณทำดีแล้วล่ะพอถึงเวลาจริงๆไปเสนองานกับเจ้านายลูกมีคนหมั่นไส้มาพูดจาไม่เห็นจะดีเลยพูดแย้งขึ้นมาหักหน้าคุณซะกลางทางระวังจะโดนหักหน้าแล้วกันเนาะ แล้วการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินช่วง 16-23 มกราคม การเงินในช่วงนี้รู้สึกว่า คุณใช้เงินค่อนข้างรู้คุณค่าดีแหละแล้วก็ใช้เงินค่อนข้างประหยัดอดออมแล้วก็รู้คุณค่านะอะไรที่ไม่จำเป็นคุณจะรู้ตัวแล้วก็ตัดทิ้งไปอะไรที่สิ้นเปลืองคุณจะตัดทิ้งเข้าไปทั้งหมดนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าอยากเก็บเงินไว้เป็นก้อนมากกว่าไม่อยากใช้สุรุ่ยสุร่ายซึ่งคุณจะต้องตัดใจในการเหมือนคุณอยากได้เนี่ย เนาะแต่ก่อนคุณจะใช้เงินซื้ออยากได้อะไรก็ซื้อเลยพอมาถึงช่วงนี้คุณอยากได้อะไรคุณจะไม่ซื้อนะครับจะเก็บเงินไว้มากกว่า เดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะระหว่างวันที่ 24-31 มกราคมเป็นยังไงบ้าง มาดูเนาะช่วงที่2 24-30 มกราคมชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานช่วงนี้คุณก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ในการทำงานเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่า ถึงจะไม่มีอารมณ์ทำงานแต่ผลงานที่ทำออกมาก็อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจมากๆเลยนะครับซึ่ง ทางเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่เขารู้แหละว่าคุณมีความเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้วช่วงนี้เขาจะมาพูดจาเหมือนจะให้กำลังใจคุณอะแต่ว่าพอคุณฟังแล้วมันก็แบบ ไม่เห็นจะให้กำลังใจเลยนะ ฟังแล้วก็รู้สึกแบบ ทำไม <laughs> รู้นะว่าเขาเจตนาดีจะมาให้กำลังใจคุณไม่รู้สึกคุณเบื่อแต่คุณฟังก็รู้สึกไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้ และการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ 24-31 มกราคมเป็นยังไงบ้างการเงินช่วงนี้ พยายามเก็บเงินอดออมเงินนะครับเพราะเหมือน คุณเห็นใครบางคนเนี่ยเขาค่อนข้างเอาเงินไปใช้เป็นกอบเป็นกำหรือใช้เงินในถูกประโยชน์เนี่ยคุณอยากได้เป็นแบบนั้นบ้างฉะนั้นคุณจะใช้เงินค่อนข้างประหยัดอดออมเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นคุณจะตัดทิ้งทั้งหมดคุณก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันแหละต้องใช้เงินประหยัดในช่วงนี้นะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์ไว้แค่นี้เนาะชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีธนูนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับของชาว ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคมดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 มกราคม ช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 มกราคมนะครับ เดี๋ยวมาดู 16 ถึง 23 ก่อนแล้วกันเนาะ 16 ถึง 23 มกราคม การงานเป็นยังไงบ้างเอ่ย การงานนี่ค่อนข้างมีความเบื่องานที่ทำนะครับ มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น แต่ว่าก็ยังทำออกมาได้ดีแหละนะครับ แต่คนช่วงนี้คุณจะเบื่อ เพราะมันจะมีปัญหาจุกจิก คนนู้นจะเอาอย่างนั้น คนนี้จะเอาอย่างนี้ ลูกค้าเรื่องเยอะ คุณจะมีความเบื่อหน่ายนะ แต่ก็ยังทำได้ไหม ถือว่าทำได้นะครับ แต่คุณจะมีความ รู้สึกไม่ค่อย enjoy ในงานที่ทำ แล้วก็รู้สึกเซ็งอ่ะ เห็นหน้าคน <laughs> เพื่อนร่วมงานก็เซ็ง เห็นหน้าเจ้านายก็เซ็ง เห็นหน้าลูกค้าก็เซ็ง มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ในส่วนของการเงินเราเป็นยังไงบ้างเนาะ 16 ถึง 23 มกราคม การเงินค่อนข้างมีปัญหาติดขัดมากเยอะมากๆเลย เงินอะไรที่สัญญาว่าจะได้หรือจะได้รับเนี่ยโดนเลื่อนออกไปทั้งหมดนะครับ แต่เพียงแต่ว่า คุณก็ยังจัดการบริหารเงินที่มีคุณที่มีอยู่เนี่ยได้ค่อนข้างดีแหละนะครับ อะไรไม่จำเป็นก็จะตัดทิ้งไป อะไรที่ จำเป็นต้องใช้ก็จะต้องก็ยังใช้จ่ายอย่างมีเหตุมีผล นะ แต่คุณจะค่อนข้างเหนื่อย ช่วงนี้จะเหนื่อยเรื่องการเงินนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูเนาะว่า 24 ถึง 31 มกราคมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มาดู 24-31 มกราคมเนาะในส่วนของการงานและการเงินเป็นยังไงบ้าง การงานก่อนละกัน การงานยังมีความเบื่อหน่ายเหมือนเดิม แล้วช่วงนี้ระวังนิดนึงนะ ว่าการที่คุณไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการงานมากๆเนี่ย ระวังจะ คนอื่นจะไม่ค่อยชอบคุณเกิดขึ้น หรือมีความผิดพลาดในเรื่องการงานเกิดขึ้น เรามาระวังนิดนึงนะครับ และช่วงนี้คุณจะอารมณ์ไม่ค่อยดีในส่วนของการงาน ช่วงนี้ไม่มีอารมณ์ทำงาน เบื่อหน่ายเซ็งนะ ปิดใจมากๆเลย งานใครโยนงานอะไรมา หรืองานอะไรที่ได้รับมอบหมายมาก็จะทำแบบส่งๆทำแบบไม่เต็มใจทำเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ยังทำออกมาได้ดีอยู่ <laughs> นะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ 24-31 มกราคม การเงินช่วงนี้รู้สึกว่าต้องหมุนเงินค่อนข้างตึงมือเหมือนกันนะครับนะ ค่อนข้างตึงมือเลยแหละ แต่ว่าก็ยังดีอยู่ ยังหมุนได้อยู่ ยังจัดการบริหารได้ค่อนข้างออกมาน่าพึงพอใจอยู่นะครับ ในช่วงนี้การเงินและการเงินเนี่ยที่คาดหวังไว้ในหลายๆท่านนะ ถ้าเกิดรอเรื่องหนี้นะครับ รอเรื่องหนี้หรือเงินที่คาดหวังไว้ก็จะได้ในช่วงนี้เหมือนกัน แต่ในบางท่านจะช้าไปนิดนึงนะ ประมาณ 60% จะได้ แต่อีก 40% เนี่ยจะได้ หลังจากนี้ไปอีกนะครับ ก็จบการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีธนูไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ